คือเตรียมพร้อมใส่กระเป๋า มื้อนี้มาออกกำลังกาย ฟิต ได้เท่าไหร่แล้วจ๊ะ เบิ่งบรรยากาศไปนำ หมู่บ้านตีนเขา สถานที่ออกกำลังกายก็อยู่ริมทาง คนสัญจรไปมาก็สามารถออกกำลังกายได้ เป็นบ้านเฮาก็แม่นสวนสาธารณะ เป็นสวนสาธารณะเนาะ สามารถเล่นออกกำลังกายได้ สาวหนองคายเพิ่นก็มาประจำ เพิ่นก็มาเป็นประจำ เพื่อสุขภาพนะพี่น้อง ได้เท่าไหร่แล้วเนาะ เวลาว่างๆ ก็ไปสวนผัก ก็ได้ผักมา
400 ละ
400 กับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะคุณ จะมีดอกดาวเรือง ดอกดาวเรือง อันนี้ดอก อันนี้ผักหวานนี่ ต้นแดงๆ นี่ผักหวาน มีผักหวาน มีต้นสน ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงพี่น้อง 6 โมงตรง สาวหนองคายก็จะได้ไปทำงาน เอามีสองข้างตัวนี้น้องนี่อันหนึ่ง อันนี้ก็คือกันบ่นี่ โอ้ยนี่เออ อ่ะครบแล้วลงแล้วไปทางไหนบัดนี้ ไปขึ้นอันไหนอีก
5:59แล้ว ไปกลับบ้านต่อ
เบิ่งแก่งดิ
แต่ว่า ออกบ้านครบได้พี่น้อง ยังออกตัวนี้อยู่ว่าหันออก แต่ว่ามือรุ่นค่อยสิมาออก มือนี้มาซามาหา 5:30นะแม่
อันนี้มันยังเนี่ย ฮะ เนี่ยบิดเอลบ่
เดี๋ยว มีแห้งวิด บิดเอาขี้โพ ปะ
บ้านน้อยในป่าใหญ่
งามเนาะบ้านตีนภูเนาะโอ้ยวิวงาม
ประตูหน้าต่างก็งามเด้
ที่เห็นอยู่นี่ บ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้องมีแต่บ้านคนรวยเด้จ้ะเนี่ย
ใส่เนี่ย
นี่มีแต่บ้านเบิ่งสังเกตเบิ่งบ้านก็ได้แต่ละหลังนี่โอ้ อลังการ
นั่นน่ะแก่งก้อยแก่งมา ข้ามสะพานแล้วพี่น้อง มีการเดินข้ามสะพาน
ข้ามคลอง
ตรงนั้นจะเป็น
สะพานลักข้ามคลอง
เฮาพัก
ข้ามคลองข้ามคลอง
หันกลับขึ้นไปกันนะ
ก็ไปใส่
หันกลับขึ้นให้พี่น้องเบิ่งพูนยางมาทางออดลอดอยู่พุ่น ชมบรรยากาศยามมื้อแลงค่ำๆ อยากจะไปหาอยู่หานอนหาพักผ่อนบัดนี้
ถ่ายข้างหลังให้เบิ่งนะ
ไปอยู่หานอนไปหาพักผ่อนหย่อนใจ
สาวหนองคายย่างแบบไหน
กินข้าวนอน กินข้าวแซ่บนอนหลับ ก็ถือว่าอยู่ดีมีแฮง ย่างส่ำกันเลยครับยายคำมี <laughs>
จ้าพี่น้อง สาวหนองคายก็ออกกำลังกายแล้วล่ะเนาะ บัดนี้ก็สิพาพี่พาน้องเฮาย่างกลับจ้า เบิ่งชมวิวทิวทัศน์ไปนำเนาะพี่น้อง นี่ห้วยน้ำ คลองน้ำ อันก็สะพานอีกตัวหนึ่งจ้าพี่น้อง นี่จ้า นี่สะพาน หม่องนี้ไป หม่องนี้เฮาสิไปในเมืองเนาะพี่น้องนะ เลี้ยวเห็นในเมืองเลยจ้ะ นี่ นี่จ้ะ หม่องนั้นก็หม่องสาวกัน หม่องสาวหนองคายออกกำลังกายพี่น้อง นี่จ้ะ หม่องนั้นหม่องสาวหนองคายออกกำลังกายเนาะ อันเนาะ นี่รถแล่นวุ่นวันวุ่นวัน นี่ก็คลองพี่น้อง น้ำแห้งจ้ะ ฝนบ่ตกเนาะ ปกติน้ำซัดไหลตาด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 พุ้นเด้พี่น้องนี่ นี่จ้า เออ ปะ ในใกล้มันสิได้ฮอดเวลาทำงานของสาวหนองคายเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งส่ำนี้ล่ะจ้ะ เพราะว่าฟ้าวได้เวลา มื้อนี้สาวหนองคายมา นี่เนาะพี่น้อง สาวหนองคายมาช้าจ้ะ มาค่ำ 5 โมงเกือบ 6 โมงดอก โอ้ 5 โมง 40 กว่านาทีเนาะ สาวหนองคายมาจ้ะพี่น้อง มาออกกำลังกายอยู่ประมาณ 20 กว่านาที ฮอดบ่ครบเซตดอกจ้ะ ฮอดบ่ครบเซตซ้ำ ฟ้าวมาก่อน นี่จ้า ไป ย่างต่อพี่น้อง นี่ก็น้ำตกเนาะพี่น้อง น้ำตกบ่ปานใดดอกจ้ะ น้ำมันแห้งเนาะพี่น้อง ก็คือสาวหนองคายเว้าตลอดละจ้ะว่า ปีนี้อยู่เกาหลีเนี่ย แล้งเนาะจ้ะพี่น้อง แล้ง หาอยู่หากินก็หายาก ปกติสาวหนองคายสิพาพี่พาน้องเฮาช่วงจังซี่ สาวหนองคายสิพาพี่พาน้องเฮาไปซีดเบ็ดฝรั่งเด้พี่น้อง ไปทกเบ็ด ซีดเบ็ดฝรั่งเนาะ ปีนี้น้ำบ่มี ปลาบ่มีจ้า หากินยากเด้อพี่น้อง หอยก็บ่ได้ไปหา อันใดก็บ่ได้หาจ้ะ ปีนี้คือสาวหนองคายบ่ไปเลยจ้ะ ไปได้ก็ย้านบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ไปเสียเวลา พักผ่อนเฮาอยู่ห้องดีกว่า ออกกำลังกาย เล่นอยู่เมาะๆแมะๆอยู่บ้านเฮาจ้า ได้เวลาจ้ะพี่น้อง สาวหนองคายก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ ให้ตากล้องเป็นผู้เว้า ผู้เอานำพี่นำน้องเฮาต่อไปเนาะจ้ะเนาะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาก่อนพี่น้อง สาวหนองคายพาเลาะมีสิ่งดีๆ ก็สิมาอัปเดตให้ พี่น้อง FC ได้เบิ่งได้ชมกันคือเก่า ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี คิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา สุขผู้สุขคน สวัสดีครับ